ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมทองธารินทร์เนาะมา ชมงานเขาเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูด้านในหน่อยเนาะว่าจะเป็นยังไง เนี่ยทางเข้าไปฝั่งนี้ก็มาจากท่าตูม งานเขาใหญ่โตมาก อ๋อไหมสุรินทร์
ผมก็จะแซวนะอาจารย์แดเนียลนี่แหละนะครับปักไว้ก็บานปักไว้ก็เริ่มนะเริ่มเก่งนะ
งานใหญ่โตมากท่านผู้ชม
เพื่อความ เลข3หมายเลข4นะฮะ ประจำจุดทุกหมายเลขเลยครับ
ตัวยืนเป็นไหมจุนตัวพุ่งเป็นไหมบ้านค่ะ อันนี้ย้อมธรรมชาติค่ะ แต่ตัวยืนสั่งจากร้าน ตัวยืนดีค่ะ แต่ตัวพุ่งธรรมชาติค่ะ
เอาละครับตอนนี้หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใหม่
นะครับ
กล้องมันจะ
โฮสีธรรมชาติค่ะ ซึ่งเราเอาครั่งกับก็ประหูดเข มาย้อมค่ะ แต่ไหมยืนจะเป็นสีเคมีนะคะ แต่ ที่เป็นเกียรติ
คิดดูผ้าความประณีตของผ้าแล้วก็ประเมินได้เลยครับ
เลือกจุดเด่นที่เราจะเป็น
ใช่ทำไมเราประทันแท้เรา
<laughs> เราอยากจะให้ทุกท่านนะฮะได้ present เพราะว่าต้องเผื่อนะฮะบางท่านที่ต้องการซื้อหา
ดอกแก้วรัตนบุรีนะครับ เป็นการยกระดับผ้าไหมมัดหมี่จากสีเคมีที่เป็นเอกลักษณ์ของรัตนบุรีเป็นสีธรรมชาตินะครับ และเป็นการ ตรวจรับรองมาตรฐานของตรานกยูงพระราชทานโดยกรมหม่อนไหมและศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์นะครับ เป็นการย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนนะครับ ขอบคุณครับ
หมดเวลารักษาได้ดีตามระดับมิสยูนิเวิร์สมากครับ30วิ ยิ้มไม่ได้เดี๋ยวเวลาหาย ผู้ present บอกว่ายิ้มไม่ได้เดี๋ยวเวลาหดไหมนะฮะไปนิดนึงไม่หักคะแนนใช่ไหมครับแต่ไม่รับฟังข้อมูลแล้ว <laughs> อ้าว
บุตรนะครับผ้าที่นำมาประกวดวันนี้นะครับก็เป็นผ้ามัดหมี่โฮลบันเตือนนะครับซึ่ง โดยการทอยกดอกหน้าตะกอนะครับ ที่การทอนะครับเป็นสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทอด้วยกรรมวิธีการโบราณนะครับโดยโบราณนะครับจะทอสีเขียวเปิดหน้าก่อนนะครับแล้วก็จะทอตามลายมัดหมี่แล้วก็คาดด้วยสีพื้น มี สีน้ำเงินสีเขียวและก็สีแดงแต่ตัวนี้เราเพิ่มสีเหลืองเพื่อให้เกิดความเหลื่อมเงาครับ
หมดเวลาครับผมไทยแลนด์นะ present ได้อย่างดีเลยทีเดียวเป็นตัวแทนนะฮะผมก็แอบหมายเลข4ของเรา ให้คณะกรรมการท่านพิจารณาให้คะแนนกันก่อนสักครู่เดียวนะครับอ่ะหมายเลข 5ครับผมพร้อม
สนุกกันได้ รวมแค่
standby เลยครับ ครับเพื่อให้กรรมการได้ประมวลด้วยนะครับ
Alright, ladies and gentlemen, right now we having the silk competition. Each group will have 30 seconds to present their own silks selected. The score will be evaluated by three committees. The judge will give the score and their score is finalized. คะแนนจากท่านกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับถือเป็นที่สุดนะครับ
ถือเป็น ใช่ครับวันนี้
สวัสดีคณะกรรมการครับผมที่ผมนำมาประกวดนี้เป็นผ้าสมปักปูมลายหงส์ครองที่เม็ดกระสวยครับ การมัดนี้จะมัดแบบแม่แบบโบราณนะครับผมเป็นการมัดแบบ 21 หลัง ย้อมสีธรรมชาติ ย้อมจากเขครั่งแล้วก็ครามครับผม ใช้ไหมน้อยนะครับ
หมดแล้วนะครับ โอเคครับ ท่านคณะกรรมการกำลังพิจารณาผ้าไหมหมายเลข 5 อยู่นะครับ ที่อยู่ทางบ้านครับสถานการณ์ที่นี่นะครับเราเกิดขึ้นด้วยความเรียกว่ารวบรวมผ้าไหมที่โดดเด่นมาอยู่ที่โรงแรมทองธารินแล้ว 2 วันเท่านั้นเองครับไม่เดินทางมาไม่ได้แล้วครับไหมสุรินทร์
ที่
ครับสวัสดีครับนะครับ ผมนะครับนายอภิรักษ์
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังใกล้เวลาที่จะ ทำการพิธีประกวดสาวไหมเนาะช่วงภาคบ่าย ตอนนี้ฟังเจ้าหน้าที่กรรมการกำลังกล่าวชี้แจงกฎกติกาว่าจะต้องทำอย่างไร ตอนนี้แต่ละทีมก็กำลังร่วมตระเตรียมความพร้อมอย่างขมักยังไง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมบรรยากาศ ในการประกวดแข่งขันสาวไหมรางวัลเป็นหมื่นท่านผู้ชมรางวัลก็ รางวัลชนะเลิศก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับก็เดี๋ยว
ขั้นตอนการที่
ตอนนี้กำลังฟังเจ้าหน้าที่กรรมการให้ข้อมูล แล้วก็แนะนำ
พอเราสาวเสร็จเราก็ต้องเหล่งรีบเหล่งเลย
กฎกติกาเงื่อนไขนะท่านผู้ชมนะ
ไหมที่ม้วนให้แม่ ไหมทำไทยได้ทำไทยเห็นไหม นั่นแหละทำไทย
ฟังเจ้าหน้าที่กำลัง
ให้ได้
แนะนำกฎกติกากฎระเบียบ
สี่ไทยขึ้นไป
ครับ
ไทยละ5 ถึง 6 เกาะ เป็นข้อเป็นข้อ เรียกว่าข้อ
นี่บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ใกล้เวลาแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยเหล่งของแม่นี่โอ้มาตรฐานใหญ่เลย ไม่มีแบบ ไม่มีเลย ค่ะได้เวลาหรือยังคะอาจารย์
ตอนนี้กำลัง จะชี้แจงแนะแนวในความเข้าใจ
ดูพวกแม่ คุณบ่เคย เอาออกจากหน่อยเพราะเป็นสาว แอบมีดึงก่อน มันบ่ดังมันบ่ดัง เขาตัดออกหน่อยๆแล้วเขาสตาร์ทเปิดเลย อันนี้คืองามกว่าหมูแต่ คะ ใช่ ภายใน1 ชั่วโมง เสร็จ
นี่ครับไปก่อน เดินไปเดิน
รอเพื่อนรอเพื่อน
โอเค
รอเพื่อนไปไหนมา
ตอนนี้ไม่เดินไม่เดินมองหน่อย มองหนึ่งสอง
ไม่เห็นนับหนึ่งสองสามไม่เห็นคนสวย
โอเค ตอนนี้กำลังใจเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เข้าใจ
ตื่นเต้น
เกณฑ์ของการเดี๋ยวฟังก่อนนะครับ
สู้นะ เอาฟังเขากำลัง
ฟังแป๊บหนึ่ง เข้าใจขั้นตอนที่แม่หวนอธิบายแล้วหรือยังครับ เราจะให้เวลาประมาณให้เวลา1 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวอาจารย์อาทิตย์กับอาจารย์นี้จะเป็นคนจับเวลาครับทีนี้แม่หวนย้ำอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนต้องทำอะไรบ้างที่เป็นขั้นตอนที่สมบูรณ์ที่เราต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
โทษนะครับ
อันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเพราะเพื่อนนะน้ำยังไม่เดือด
รอน้ำเดือดก่อน <laughs> บางท่านน้ำยังไม่เดือดท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามความตื่นเต้นต่อไปนะครับได้รับชมแน่นอน
เกณฑ์การนะคะ ฟังให้ดีค่ะเกณฑ์การ เตรียมการ10 คะแนน เตรียมวัสดุอุปกรณ์5 คะแนนไม่ต้องไปเถียงกันของใครของมัน ปฏิบัติตามขั้นตอน เส้นไหมสม่ำเสมอเส้นไหมคุณภาพของเส้นไหม60 คะแนน เส้นไหมสีสม่ำเสมอสะอาดตัวดีไม่มีปุ่มกลม30 คะแนนเส้นไหมสีสม่ำเสมอนอกการในสีเท่ากัน15 คะแนน ทำใจไหม4 จุดขึ้นไป จำนวน5-6 เกาะ10 คะแนน เส้นรอบวงใจไหมไม่เกิน150 เซนของแม่นี่ได้เท่าไหร่คะของแม่ไม่ใช่เกินนี่ ต้องยืมเพื่อนแล้วล่ะ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
150คือรอบวง
แต่ละทีมก็
เห็นไหมคะ
สุดยอดท่านผู้ชมไงก็
ถ้า 150ได้
ขอให้โชคดีทุกๆทีมเนาะเพราะว่า
เส้นรอบวง
สวยงามทุกทีมเลยนะครับ
แล้วก็น้ำหนักไหม ธรรมดา ถ้า8 ขีดนี่จะได้เส้นไหม ค่ะไหมน้อยนะคะไหมนี่ต่างหาก ไม่ใช่หนึ่งแสน แล้วก็น้ำหนักไหมระหว่าง
โอเคเดี๋ยว ตัวนั้นอันนี้จะเป็นเกณฑ์เนาะน้ำหนักที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็
ใช่
น้ำหนักใกล้เคียงก็คือถ้า1ขีดขึ้นไปเนี่ยก็เราจะให้20คะแนนแล้วก็9ขีดถึง 9.99 ขีดก็จะได้
ใกล้เคียง
กำลังชี้แจงกฎระเบียบกติกา
18 นะครับแล้วก็ 8กรัมขออภัย80 กรัมถึง89
นะครับ
กรัมกว่าๆเนี่ยก็จะได้17คะแนนนี่เกณฑ์ก็จะกำหนดไว้หมดแล้วก็ วัดตามนั้นก็คือเมื่อสาวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะวัด2อย่างก็คือคุณภาพกับปริมาณ ปริมาณเราจะใช้ตาชั่งเป็นตัวชั่งนะครับเราก็จะมีคะแนนเกณฑ์ให้แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่เหมือนจะอะไรนะผมยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจตรงกันไหมว่าจะสาวไหมสองคือไหมเลิกกับไหมน้อย
ใช่
แล้วก็
เราต้องเอาหัวไหมก่อน
เอาหัวไหมก่อนเสร็จแล้ว เราจะต้องแบ่งเวลาเข้าไปในการ เข้าไปในแหล่งเพื่อทำใจ ทำเป็นใจใช่ไหมผมอันนี้ผมอาจจะใช้ภาษาไม่ถูกหรือยังไงครับ
เดี๋ยวขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเขา การคือพอเสร็จ เขาต้องตัดแยกคนละส่วนกันกับไหมน้อยค่ะ
โอเค ก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยจะต้องทำ2อย่างคือสาวไหมกับการเอาเส้นไหมเข้าไปใน
ใช่
หรือยังไงจะได้อธิบายถูก
เพราะว่ารังไหม ไม่เยอะทำได้อยู่แล้ว
งง
1ชั่วโมงนี่คืออะไรบ้างครับต้องทำอะไรบ้าง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงให้เสร็จ
เอาไหมหัว ไหมหัวแล้วก็ไหมเหล่ง ได้ มันไม่เยอะมันไม่เยอะ ค่ะ โอ้คุณแม่ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ คุณแม่คะ คุณแม่ต้อง เอาไหมหัวก่อน ไหมพอไหมหัวเสร็จปุ๊บ หมดแล้วใช่ไหมเราตัดไหมหัวแล้วก็มีกระดาษใช่ไหมวางทับ วาง หรือแบ่งอีกคนละกระมังก็ได้ไหมหัวอีกไม่แดดอยู่แล้วค่ะ เอาแดดแม่ก็นั่งเลย โอเค
อ่ะ
ไม่มีในเกณฑ์การตัดสินคือ2 ชั่วโมง สาวไม่เสร็จก็ตัดเลยค่ะ ถ้าสาวไม่เสร็จจากที่นี่เราทีนี้เราเก็บรังไหมหมดนั่นคือขั้นตอนคือหนึ่ง เก็บรังไหมก็ได้ แค่ไหนเอาแค่นั้น เรานั่นให้พวกแม่เหลวเลย
อ๋อเอาใหม่แพ้